อย่างที่เรารู้กันดีว่ามดคือหนึ่งในแมลงสังคมที่ในอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งนั้นจะมีประชากรอาศัยอยู่ด้วยกันหลายตัวมากน้อยแตกต่างกันไปตามแต่ละสายพันธุ์มดบางชนิดอาจจะมีมดทั้งรังอยู่เพียงแค่หลักสิบตัวในขณะที่รังของบางสายพันธุ์อาจประกอบไปด้วยมดนับล้านแต่ไม่ว่าจะเป็นหลักสิบหรือหลักล้านมดทุกชนิดก็ย่อมมีจุดร่วมที่เหมือนกันตรงที่พวกมันล้วนต้องมีรังหรือก็คือที่พักอาศัยซึ่งจะเป็นที่ที่จะให้ความปลอดภัยกับสมาชิกมดทุกตัวของอาณาจักรโดยมดแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีพฤติกรรมการสร้างรังที่แตกต่างกันออกไปบางอาจทำรังบนต้นไม้บางอาจจะทำรังในขอนไม้ผุหรือบางชนิดอาจจะแค่อาศัยอยู่ในกองใบไม้ที่ทับถมกันลงมาก็ได้แต่ถึงรูปแบบการทำรังของมดจะมีหลากหลายแบบขนาดไหนเราก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าหนึ่งในรังมดที่เป็นภาพจำติดตาคนทั่วไปมากที่สุดก็คือรังมดที่ถูกขุดไว้อยู่ใต้ดินซึ่งจะมีช่องทางเดินเป็นอุโมงค์เชื่อมไปสู่ห้องต่างๆอยู่เต็มไปหมดและถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะคุ้นชินกับภาพรังมดแบบนี้กันดีแล้วแต่จะมีสักกี่คนที่เคยเห็นโมเมนต์ตอนที่พวกมดมันกำลังขุดสร้างรังแบบนี้ขึ้นมาจริงๆวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปตามติดชีวิตพวกมดตอนที่พวกมันกำลังขุดดินเพื่อสร้างรังกันอยู่เลยถ้าอยากรู้ว่าพวกมดจะขุดรังกันยังไงจะใช้เวลามากน้อยแค่ไหนหรือรังมดจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงก็ติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel มอมดอยู่กับผมมดมอมดเช่นเคยวันนี้ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเลยนะครับว่าเราจะมาตามติดชีวิตพวกมดตอนขุดทำรังกันก็คือวันนี้เนี่ยผมจะมาย้ายหนึ่งในรังมดที่ผมเลี้ยงไว้ลงไปอยู่ในรังดินกันเราจะได้สามารถสังเกตพฤติกรรมการขุดดินทำรังของพวกมดกันได้เหมือนตอนที่พวกมันอยู่ในธรรมชาติเลยแต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับว่าก็มีมดอยู่หลายชนิดมากๆที่ทำรังโดยการขุดดินดังนั้นก่อนอื่นเลยเราก็มาทำความรู้จักกับมดที่ผมเลือกมาใช้เป็นดาราหลักของคลิปนี้กันก่อนดีกว่าครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าของมดที่เราจะมาย้ายรังกันในวันนี้นี่ก็คือมดกร่างดินธรรมดาเป็นมดอีกชนิดหนึ่งเลยที่ขุดดินกันได้เก่งมากๆและสำหรับชื่อมดกร่างดินของมันเนี่ยเอาจริงๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันได้ชื่อนี้มาได้ยังไงแต่ถ้าให้เดาก็คงพอจะเดาได้แค่ว่าเพราะพวกมันทำรังในดินในชื่อก็เลยมีคำว่าดินอยู่ด้วยแต่คำว่ากร่างเนี่ยผมไม่แน่ใจเลยนะครับว่ามันมีที่มายังไงเอาเป็นว่าถ้าใครรู้หรือมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์แชร์กันมาได้เลยนะครับ และถึงผมจะไม่แน่ใจว่าคำว่ากร่างในชื่อของมันหมายถึงอะไรแต่เท่าที่ผมได้พบเจอกับเจ้ามดกร่างดินในธรรมชาติมาเนี่ยพวกมันก็ดูจะมีนิสัยกร่างไม่เกรงใจใครอยู่พอตัวเลยอย่างใน vlog อี พี ที่สามสิบหกที่ผมได้ไปเดินดูมดที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานและได้พบกับลานหินที่น่าจะมีแร่ธาตุบางอย่างที่พวกแมลงชอบกินอยู่ก็เลยมีแมลงหลายชนิดพากันมารุมกินกันอยู่แบบนี้เลยเราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าแมลงส่วนใหญ่ต่างก็พากันก้มหน้าก้มตากินกันไปไม่ได้สนใจกันสักเท่าไหร่จะมีก็แต่เจ้ามดกร่างดินตัวนี้นี่แหละครับที่คอยแต่จะวิ่งไล่แมลงตัวอื่นๆที่เข้ามาใกล้หรือขวางทางพวกมันอยู่ให้ออกไปให้พ้นทางและก็ดูเหมือนว่าถ้าแมลงตัวไหนโชคร้ายหนีไม่ทันพวกมดกร่างพวกนี้ก็จะงับจริงตายจริงไม่มี stand-in แต่อย่างใดนะครับก็เห็นแบบนี้แล้วผมก็เลยคิดเล่นๆว่าบางทีก็อาจจะเป็นเพราะว่านิสัยกร่างๆแบบนี้พวกมันก็เลยได้ชื่อว่ามดกร่างดินก็ได้ และสำหรับสาเหตุที่ผมเลือกเจ้ามดชนิดนี้ให้เป็นผู้โชคดีที่จะได้ย้ายเข้าไปอยู่ในรังดินก็เพราะว่าพวกมันเป็นมดขนาดกลางไม่ได้ตัวเล็กหรือใหญ่จนเกินไปเวลาพวกมันขุดลงไปในดินแล้วเราก็เลยน่าจะยังพอมองเห็นพวกมันได้ไม่ยากมากเสริมกับสีสันที่สดใสสวยงามของพวกมันที่ส่วนหัวและอกเป็นสีแดงเลือดหมูในขณะที่ส่วนก้นกลับเป็นสีดำสีตัวของพวกมันก็เลยน่าจะตัดกับสีของดินอยู่ประมาณนึงไม่ได้เป็นสีดำกลืนไปกับพื้นหลังขนาดนั้นและเมื่อบวกกับขนาดตัวของพวกมันเวลาพวกมันอยู่ใต้ดินเราก็เลยน่าจะยังพอมองเห็นพวกมันเดินไปมาได้ไม่ยากจนเกินไปนัก และนอกจากสีตัวที่มีเอกลักษณ์สะดุดตาแล้วลักษณะอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของมดในสกุลมดกร่างเลยก็คือส่วนก้นที่มีลักษณะปลายงุ้มงอชี้ไปข้างหน้าจนในบางจังหวะถ้าเรามองจากข้างๆเราจะเห็นตัวของมดโค้งงอคล้ายจะเป็นรูปตัวสีโดยลักษณะนี้ก็จะยิ่งเห็นได้ชัดเข้าไปอีกนะครับถ้าเราดูที่ตัวราชินีของเขาซึ่งจะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่ามดงานอยู่หลายเท่าเลยก็พอมองไปมองมาการที่พวกมดชอบชี้ก้นของพวกมันไปข้างหน้าแบบนี้ก็ทำให้พวกมันดูแปลกตาและสวยงามไปอีกแบบดีเหมือนกันนะครับ ซึ่งไอลักษณะที่มีปลายก้นชี้ไปข้างหน้าแบบนี้เนี่ยเราก็จะสามารถเห็นได้ในมดชนิดอื่นๆในสกุลมดกร่างได้เช่นกันสำหรับในประเทศไทยของเราตอนนี้จะมีมดในสกุลมดกร่างอยู่สองสายพันธุ์ด้วยกันคือมดกร่างดินธรรมดาที่เราเห็นอยู่นี้กับอีกชนิดหนึ่งคือมดกร่างยอดไม้ท้องเหลืองซึ่งจะเป็นชนิดที่หายากกว่าอยู่ค่อนข้างมากเลยแต่ผมก็ยังโชคดีพอที่จะได้เคยเจอมันใน อี พี ที่สิบเก้าตอนที่ผมไปเดินถ่าย vlog ดูมดที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ผมก็เลยมี footage สวยๆมาให้ทุกคนได้ดูอยู่ตอนนี้เลย ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าเจ้ามดกร่างยอดไม้ท้องเหลืองพวกนี้มีลักษณะปลายของก้นที่ชี้ไปข้างหน้าไม่ได้ต่างจากมดกร่างดินธรรมดาเลยแต่นอกนั้นถึงแม้ว่าพวกมันจะอยู่ในสกุลเดียวกันก็ดูเหมือนว่าพวกมันจะมีความแตกต่างกันเยอะอยู่พอสมควรเลยความแตกต่างแรกที่เด่นชัดที่สุดเลยก็คือสีตัวที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจนโดยเจ้ามดกร่างยอดไม้ท้องเหลืองพวกนี้จะมีตัวสีออกดำๆตัดกับส่วนก้นที่มีสีเหลืองอำพันงดงามนอกจากเรื่องสีสันแล้วขนาดตัวของพวกมันก็ดูจะเล็กกว่าอยู่พอตัวเลยโดยเราจะเห็นได้ชัดขึ้นเมื่อดูที่ราชินีของมันที่ดูจะมีลักษณะตัวเล็กและเพรียวบางกว่าราชินีของมดกร่างดินธรรมดาที่ตัวดูจะหนาและใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดแต่ความแตกต่างของพวกมันยังไม่หยุดอยู่แค่เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกเพียงเท่านั้นแต่พฤติกรรมการทำรังของพวกมันยังต่างกันอย่างสุดขั้วอีกด้วยในขณะที่มดกร่างดินธรรมดาจะขุดดินทำรังอาศัยอยู่ในดินมดกร่างยอดไม้ท้องเหลืองกลับจะทำรังอยู่บนต้นไม้โดยพวกมันมักจะสร้างรังขึ้นมาจากเศษวัสดุต่างๆอยู่บริเวณใต้ใบไม้ตามยอดไม้ต่างๆตามชื่อของพวกมันเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เจ๋งและน่าค้นหามากๆเลยนะครับที่มดในสกุลเดียวกันกลับมีความแตกต่างทั้งในด้านรูปลักษณ์และด้านพฤติกรรมการทำรังที่มากมายได้ถึงขนาดนี้ ตอนนี้เราก็น่าจะทำความรู้จักกับมดในสกุลมดกร่างมาได้พอตัวแล้ว ทีนี้เราก็กลับมาที่รังของมดกร่างดินที่เป็นดาราหลักของเราในวันนี้กันดีกว่าครับ โดยตอนนี้พวกมันจะอาศัยอยู่ในรังปูนจำลองที่จะต่อตรงเข้าสู่ Outworld เป็น setup ง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแบบนี้เลย ซึ่งก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ว่าตอนนี้อาณาจักรของพวกมันกำลังเติบโตไปได้ดี ในรังเต็มไปด้วยมดงานและกองของเหล่าตัวอ่อนที่อยู่กันอย่างเบียดเสียดแน่นกันไปหมด ก็คือดูจากจำนวนมดในรังตอนนี้กับปริมาณของดักแด้ที่กำลังจะฟักออกมาเป็นมดงานเพิ่มขึ้นมา ก็บอกได้เลยนะครับ ว่าตอนนี้มดกร่างของเรากำลังต้องการพื้นที่ทำรังเพิ่มโดยด่วนเลย และพอเราออกมาดูที่บริเวณ Outworld เราก็จะเห็นได้เลยว่าพื้นที่กว่าครึ่งตอนนี้มีคราบจากของเสียและขยะของพวกมดอยู่เต็มไปหมด เห็นแบบนี้ก็ดูเหมือนว่าจะถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะต้องย้ายพวกมันเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่ที่ดีกว่าเดิมสักที ทีนี้เราก็มาเริ่มทำบ้านใหม่ให้พวกมดกันเลย โดยผมก็จะใช้ตู้ปลาขนาดพอเหมาะตู้นี้มาทำเป็นที่อยู่ใหม่ให้พวกมดของเรา ขั้นตอนแรกผมก็จะคว่ำตู้อีกใบหนึ่งลงไป เพื่อจำกัดพื้นที่ให้พวกมดขุดลงไปได้แค่ในบริเวณที่ติดกับกระจกเท่านั้น เราจะได้ยังพอสังเกตภายในรังของพวกมันได้อยู่ ซึ่งผมก็จะเว้นช่องว่างไว้ให้พวกมันขุดอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วนิดๆนะครับทีนี้ผมก็จะใส่ใยสังเคราะห์ลงไปที่ด้านหลังของตู้ เอาไว้เป็นจุดที่ผมจะเทน้ำเพื่อควบคุมความชื้นลงไปในตู้ พอถ้าเราเทน้ำใส่ดินที่พวกมดใช้ทำรังตรงๆเลยเนี่ย ชั้นดินก็อาจจะถล่มเอาได้ จากนั้นผมก็จะปูพื้นตู้ด้วยหินภูเขาไฟให้เป็นพื้นที่เก็บน้ำที่ก้นตู้ แล้วก็ตามด้วยดินสำหรับให้พวกมดขุดเลย สำหรับวิธีการกันมดออก ผมก็จะทาน้ำยากันมดปีนไว้รอบๆฝา แล้วก็ปิดลงไปบนตู้แบบนี้เลยนะครับ เท่านี้บ้านใหม่ของมดกร่างดินธรรมดาของเราก็เรียบร้อยแล้ว สิ่งสุดท้ายที่เราต้องทำก่อนที่จะใส่พวกมดลงไป ก็คือใส่พวก springtail หรือก็คือเจ้าแมลงตัวเล็กๆสีขาวๆพวกนี้ลงไปในตู้ด้วย เพื่อให้พวกมันคอยช่วยกินเชื้อราและเศษอาหารต่างๆที่พวกมดกินเหลือ พูดง่ายๆก็คือพวกมันเป็นหน่วยทำความสะอาดทางธรรมชาติของเรานั่นเอง ทีนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาแนะนำให้พวกมดรู้จักกับบ้านใหม่กันละครับ โดยผมก็จะใส่รังปูนลงไปในตู้ทั้งรังแบบนี้ แล้วก็ทำรูนำทางไว้พวกมดขุดตามลงไปแบบนี้เลย ทีนี้เราก็ทำได้แค่เฝ้าดูละครับ ว่าพวกมดจะ react ยังไงกับบ้านใหม่ของพวกมัน หลังจากวางรังลงไปได้สักพัก ในช่วงแรกดูเหมือนว่าพวกมดจะยังงงๆ และยังไม่กล้าออกมาสำรวจข้างนอกสักเท่าไหร่ แต่หลังจากผ่านไปสักพักใหญ่ๆ ก็ได้มีมดนักสำรวจใจกล้า สองสาม ตัวเดินออกมาค้นพบรูที่เราทำไว้ให้พวกมันละครับ หลังจากผ่านไปสักพักก็เหมือนพวกมดนักสำรวจจะเอาข่าวไปบอกเพื่อนๆในรัง และกระจายข่าวบอกกันต่อไปเรื่อยๆ จนตอนนี้มดทั้งรังก็น่าจะรับรู้ถึงการค้นพบรูของพวกมัน และทำให้มีมดมากมายหลายสิบตัววิ่งกรูกันออกมาสำรวจรูทั้งสี่รูที่เราทำไว้ให้พวกมันกันแบบที่เห็นอยู่นี้เลย โดยต่อไปนี้ผมจะเรียกรูพวกนี้ว่ารูหนึ่ง สอง สาม สี่ เรียงจากซ้ายไปขวาเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าพวกมดน่าจะยังอยู่ในขั้นตอนการสำรวจสถานที่อยู่ เพราะเท่าที่ดูผ่านๆบนผิวดิน ผมก็ยังไม่เห็นมดตัวไหนเริ่มคาบก้อนดินออกมาจากปากรูเลย แต่พอมองดูที่ใต้ดินดีๆ ก็ดูเหมือนว่าจะมีมดส่วนน้อยบางตัวที่กำลังเริ่มใช้ขากรรไกรของพวกมันขุดคุ้ยเขี่ยดิน และเริ่มพยายามดึงก้อนดินขึ้นไปด้านบนกันแล้ว ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกมดจะตัดสินใจว่าพื้นที่ตรงนี้เหมาะสม และได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างบ้านใหม่ของพวกมันขึ้นมาอย่างเป็นทางการแล้ว โดยในช่วงแรกนี้เท่าที่ผมสังเกตดูเหมือนจะยังมีมดแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นที่กำลังขุดดิน เพราะจากที่สังเกตดูที่ปากรูเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่ามดส่วนใหญ่แค่วิ่งเข้าออกไปมาเท่านั้น มีแค่มดไม่กี่ตัวเท่านั้นที่คาบก้อนดินขึ้นมาจากรู ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้พื้นที่ในรูที่เราทำไว้ให้พวกมดยังคงแคบอยู่ และมีพื้นที่ไม่ค่อยมาก ทำให้พื้นที่ในการทำงานของพวกมดนั้นจำกัดและเบียดเสียดเป็นอย่างมาก จนพวกมดส่วนใหญ่ยังไม่สามารถเข้าไปช่วยเพื่อนๆของพวกมันขุดดินได้ แต่พอพวกมดเริ่มขุดดินไปได้สักพัก พวกมันก็ดูจะเริ่มสร้างโพรงขนาดย่อมๆที่มีลักษณะเหมือนกับห้องพักขึ้นมาทำให้ตอนนี้พวกมดเริ่มจะมีพื้นที่ให้แรงงานจำนวนมากขึ้นลงมาขุดดิน และช่วยกันขนย้ายดินก้อนใหญ่ๆออกไปได้ ตอนนี้การก่อสร้างของพวกมันก็กำลังดูจะไปได้ดีเลย ถ้าเรามองไปที่รูที่หนึ่งเราจะเริ่มสังเกตเห็นได้ว่าเหมือนตอนนี้พวกมดจะกำลังพยายามขุดออกไปทางด้านข้าง ทางด้านซ้ายและขวา คล้ายกับว่าพวกมันกำลังจะขุดห้องขึ้นมา การขุดไปทางด้านข้างแบบนี้ ยิ่งทำให้ในโพรงมีพื้นที่กว้างขึ้นกว่าเดิมมาก ส่งผลให้มีพื้นที่พวกมดงานเข้ามาช่วยกันขุดดินในรูมากขึ้นไปอีก ตอนนี้ความเร็วของการขุดดินของพวกมดก็เลยดูจะติดจรวดขึ้นมาเลย ก็ดูเหมือนว่าการก่อสร้างของจริงจะเริ่มต้นจากจุดนี้นะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าพวกมดกำลังขุดลงไปในเนื้อดิน โดยพยายามลากทั้งก้อนดินและเศษใยกิ่งไม้ต่างๆที่ขวางทางมันอยู่ขึ้นมา จนถ้ามองไปที่ปากรู เราก็จะเริ่มเห็นกองดินขนาดย่อมๆกองอยู่แล้ว และหลังจากผมปล่อยให้พวกมดขุดดินกันไปหนึ่งคืน ผมก็ตื่นมาเจอกับภาพของรังปูนที่ว่างเปล่า ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกมดจะพากันย้ายลงไปอยู่ในดินกันหมดแล้ว โดยเราจะเห็นได้เลยว่าพวกมันได้พากันขนย้ายตัวอ่อนลงมาอยู่ในโพรงที่เพิ่งจะถูกขุดขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เป็นตัวบ่งชี้ว่าการย้ายบ้านของพวกมันได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว จากที่ดูรวมๆเหมือนว่าพวกมดจะเก็บตัวอ่อนส่วนใหญ่ไว้ที่รูหนึ่งและรูสองซึ่งเป็นซีกซ้ายของรัง โดยตอนนี้พวกมดได้ขุดอุโมงค์เชื่อมระหว่างรูหนึ่งและสองเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้ว ส่วนทางด้านรูสามกับรูสี่ก็เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน ซึ่งจากเท่าที่ดูพวกมดก็คงจะขุดอุโมงค์เชื่อมระหว่างรูหนึ่งและสองเข้ากับรูสามและสี่ได้เรียบร้อยในอีกไม่ช้าเช่นกัน ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นเลยว่าในรูสามและสี่ซึ่งอยู่ทางด้านขวาของรังจะมีกองตัวอ่อนอยู่นิดหน่อย แต่พื้นที่ส่วนใหญ่ทางด้านนี้ดูจะกำลังถูกขุดลึกลงไปเรื่อยๆอยู่ ก็คือมดงานแทบทุกตัวที่เรากำลังเห็นวิ่งขุดดินไปมาอยู่ตอนนี้ หลักๆแล้วก็คือกำลังรุมกันขุดที่จุดนี้อยู่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพวกมดจะขุดพื้นที่ด้านขวานี้ลงไปลึกอีกแค่ไหน หรือพวกมันจะขุดพื้นที่ตรงนี้ไว้เพื่อทำอะไร ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าติดตามอยู่พอตัวเลยนะครับ และหลังจากผ่านไปอีกกว่า แปด ชั่วโมง ซีกขวาของรังก็ดูจะถูกขุดลึกลงไปมากๆจนแทบจะถึงก้นตู้แล้ว ในขณะที่ตอนนี้ทางด้านฝั่งซ้ายของรังที่พ่อมดใช้เป็นที่เก็บตัวอ่อนดูจะไม่ได้มีการขุดเจาะเพิ่มเติมสักเท่าไหร่เลย พอเห็นความไม่สมดุลที่ชัดเจนระหว่างด้านซ้ายและขวาของอาณาจักรแบบนี้แล้ว ผมก็เลยเดาเล่นๆว่า บางทีนี่อาจจะเป็นการจัดสรรพื้นที่ชั่วคราวขณะก่อสร้างของพ่อมดก็ได้ โดยตอนนี้พวกมันอาจจะกำลังใช้รังทางฝั่งซ้ายเป็นที่อยู่อาศัยและเก็บตัวอ่อนชั่วคราวไปก่อน ในขณะที่ทางด้านขวาเป็นพื้นที่ก่อสร้างที่ยังทำไม่เสร็จ ไม่แน่ว่าพอพวกมันขุดทำรังทางด้านขวาจนเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว พวกมดอาจจะค่อยๆทยอยแบ่งตัวอ่อนไปวางไว้ทางด้านขวาของรังบ้างก็ได้ และถ้าเรามองไปที่บริเวณปากรัง เราก็จะเจอกับกองดินขนาดใหญ่ที่พวกมดช่วยกันขุดขึ้นมากองกันเป็นภูเขาอยู่เลย ตอนนี้เราก็มารอดูกันดีกว่าครับ ว่ากองดินกองนี้จะใหญ่ขึ้นไปได้อีกแค่ไหน หลังจากผ่านไปสองวัน ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าการก่อสร้างของพวกมดจะจบลงแล้ว ดูได้จากที่บริเวณผิวดินจะมีแค่กองดินขนาดใหญ่ กับรูทางเข้าออกที่ถูกขุดเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างมากมาย แต่เราแทบจะไม่เห็นพวกมดวิ่งขนดินไปมาอยู่เลย และพอเราลงไปดูใต้ดิน เราก็จะเห็นกับอุโมงค์ทางเดินที่คดเคี้ยวซับซ้อนกระจายอยู่เต็มไปหมด ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกมดจะกระจายตัวอ่อนไปอยู่ทั้งฝั่งซ้ายและขวาของรังแล้ว แต่ยังไงก็ตามตัวอ่อนทั้งหมดก็ดูจะถูกเก็บไว้แค่ส่วนบนของรังที่ไม่ได้ลึกมากในส่วนของด้านขวาของรังที่พวกมดพากันขุดกันลงไปอย่างเอาเป็นเอาตายก่อนหน้านี้ ตอนนี้เราก็จะเห็นได้เลยว่าพวกมันพากันขุดลึกลงมาจนถึงก้นตู้แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นพวกมันกลับไม่ได้ใช้งานพื้นที่ส่วนนี้เลย ไม่มีตัวอ่อนหรือแม้กระทั่งฝูงของมดงาน เราจะเห็นแค่ว่ามีมดเดินผ่านส่วนนี้อยู่ทีละ สองสาม ตัวก็แค่นั้น ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าถ้าสุดท้ายพวกมันจะปล่อยวางพื้นที่ตรงนี้แบบนี้ พวกมันจะลงแรงขุดกันลงมาตั้งแต่แรกทำไม หรือบางทีพวกมดอาจจะขุดลึกลงมาเพื่อแค่สำรวจดูพื้นที่ก็ได้ แต่พอพวกมันขุดจนเสร็จหมดแล้ว อาจจะพบว่าพื้นที่ตรงนี้มีความชื้นมากเกินกว่าที่จะใช้เลี้ยงตัวอ่อน หรือทำอะไรอะไรได้ก็ได้ ยังไงเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ถึงจุดนี้ผมก็ได้พาทุกคนตามติดการขุดทำรังของพ่อมดมาจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนจะจากกันไป ผมก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกันคิดชื่อมดรังนี้ให้หน่อยนะครับ ในคลิปอัปเดตต่อๆไป เราจะได้มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการของพวกมันสักที ถ้าใครมีไอเดียอะไรยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกชื่อที่ถูกใจที่สุดขึ้นมาใช้เลย แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ